เบิกตัวหมอแคนหนุ่มรูปหล่อครับหมอแคนเต้ครับผมเอวสวรรค์เฮาในช่วงนี้ก็แล้วกันครับ ผู้บ่าวหมอแคนกับผมจากมมสมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เยอะเยอะ เสียงปรบมือสวดๆจังหวัดครับขึ้นมาว่ามันสิร้องเพลง เอาขึ้นมาปุ๊บก็สิเป่าแค้นรถไหนแนะนำตัวกับพี่น้องเขาก่อนแน่เอานี่ไม่
สวัสดีครับผมหมอแคนเตแอลสวานครับ ครับก็ฝากเนื้อฝากตัวน้ำอีพออีแม่บ้านเฮาในเด้อครับผม ฝากเป็นลูกเขยบ้านนี้
โอ้ย ก่อนสิว่าเป็นลูกเขยทางอันเมืองบัวเฮาต้องโชว์เอวกันเด้หมอแคนมื้อนี้เจ้าต้องเออจะต้องโชว์เอวให้อีแม่ข่อยมึงซะก่อนเออว่าเอวสิผ่านบ่สิมาเป็นลูกเขยทางนี้ เอาครับผมก่อนสิไปก่อนสิมานะครับขออนุญาตพี่น้องเขาสะก่อนนะครับจากหานาทีสิบนาทีเด้อนะครับผู้ใหญ่บ้านในซองครับผมก็ออกมามวลมาซื้อน้ำกันกันแล้วกันมื้อนี้ถือว่านะครับจ่าแจ็คมิวสิกนะครับจัดให้ในรูปแบบครับผมว่าสิเป็นล่ำก่อนประยุกต์ล่ำก่อนซิ่งคอนเสิร์ตครับผมมากันทุกแบบทุกสไตล์กันเลยทีเดียวมื้อนี้นะครับเอาในช่วงแรกนะครับอยู่กับหนุ่มอาร์ตสุบัติของสามจูมนะครับพาพี่น้องบ้านเฮาครับผมมวลซืนในฉบับนะครับของลำก่อนประยุกต์ฝากตอนอีแม่เฮาใส่กระตาหมากผู้สาวสำน้อยด้านหน้าเวทีไว้สะก่อนเดี๋ยวเด็กเด็กมานะครับกสิมีตาไล่การนำครับผมโยย้อนฟอนน้ำกันในช่วงนี้ขออนุญาตไหวอ่อย่อคู่ครับผมระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์สะก่อนเพิ่นมาเป็นหลักธรรมดาของหมอลำน้อยหมอลำใหญ่ขึ้นหานสูงลงหานต่ำครับผมต้องมีการไหวอ่อย่อคู่ฉะนั้นแล้วนะครับหนุ่มอาจสุภัทรของสามจูมครับผมกับว่าขอเป็นศิษย์ลืมศาสตร์ประมาทคุณระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ครับผมเพราะว่าสิเป็นอาจารย์สมชัยของสามจูมพอสุนันท์ของสามจูมขอระลึกนึกถึงในยกนี้ครับ โอ้มาแล้วผู้สาวซ้ำหน่อยผู้บ่าวซ้ำหน่อยบารินาเวที จับจองที่นั่งกันได้เลยนะครับวันนี้คณะเจ้าภาพเขาจัดให้เป็นพิเศษ ในสวนบันเทิงศิลป์มื่อนี้ <laughs> โอ้ จะได้หูจักหวังเขาเธอแม่ของกันได โอละนอ ผู้สาวซ้ำหน่อยเคยมาไปดังยกไก่เถอะเนาะเดี๋ยวเห็นหน้าหมอลำหมอเนาะผู้เอาผู้อยู่ข้างเฮี้ยนผู้น่ะ <laughs> แล้วจังว่ากระถมกระทาว่าอยู่นะโมนะมัตตสาสาธุสาธุกุกุสันโทโกนะขมาโนกัสสโปโคตโม แล้วจังว่าสีเอ้ยสีสีอาริยเมตโยสาธุสาคุณบิดอนมารดา สาธุสาธุคุณครูบาอาจารย์ทางผู้เส้นคุณทาน จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลียม หมอลำเนื้อ ไว้ โอ โอละโน นอ ฮานนเอ๋ย เอาล่ะครับเนี่ยแม่จังว่ามือสิบนิ้วจังว่าสาธุเด้อข้าขอย่อมือไหวคุณกูผู้สอนสั่งสาลาธุเด้อละมานังอยู่เก้าสมองขาจะสไลคุณดอกแม่ละโพเทพตอนไทยพญาใหญ่ยมพิวันกับดันแล้วละตังคุณดีสุนละเมขลาใสแจงมาแย่งตนขามาแย่งตนขาสุพัฒน์ลำคำซอยสาลาธุเด้อไว้อันใดให้ได้อยากค่าคังบางลำไว้ดอกแม่ไว้ไปหมดถูกกำทุกกำคุณให้ปไตยรัตเมื่อนี้แล้วละให้มาสู้สักกะเลงลำวันนี้ให้ดีเด้อท่านอาจารย์ผู้สอนสั่งสาลาโทเดอละมานั่งอยู่เก้าสมองขายันนี้พอดีแม่เก่าจากบ้านขึ้นสู่เวทีพอดีหมอแค้นยกเป่าอมดมเต้าผมละสุผัดละจักเอาต้นเขาเอาต้นเขาโอลานอออกทาใบทั้งคุณครูบาให้มาอยู่เก้าสมองขายันนี้ยันนี้สมองขายันนี้ มันแจ้งโพดบ่ไปยุกไก่มาล่ำแทนเอาผู้สาวหน้าเวทีเนี่ย เอาละเมื่อนี้ศรัทธาท่านให้ทำบุญแจกใจงั้นดอกแม่ละสลมตกไปต่างคนเสียสละและประสงค์ตั้งต่อบุญนะทุกคนนั้นมาดมุ่งหวังสู่สุคติวิมานแม่นแดนสวรรค์ละสุดสบายหายหอนหายหอนละมือนี้คนมาถอนโฮมกันอนันต์เอกว่าว่าเด็กนมหน่อยไว้เท่าแก่ชราหวังเด้อแม่หวังละว่ามาเม่นปันดับพอจำนวนสินสับสละท่านไปแล้วตอนกลางเว้นก็ได้ฟังองค์แก้วองค์แก้วนะพระองค์เทพโปรดคือประเทศโปรดที่แสดงเรื่องบาปบุญเฮาเช่าพุทธแม่นถกล้วนได้ฟังภาคปฏิบัติมีนั้นแล้วละปัญหาโลกธรรมเปรียบไปเฉลยอ่างเป็นแนวทางทำให้แนวทางทำให้จิตใจจะสบางยกเอาเส้นนะแม่นเอาท่านละภาวนาขึ้นอ่างก็พอรู้สู่อัน เวลานี้เด้อคุณแม่แม่นบอนบันนาที่มาลำก่อนผู้ดอกพอผู้ที่มาบริการคุณยำขึ้นเยินโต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 คันคำมาลำกันงันเสพตามเด้อแม่ละสถาวาจังสองข้างพบกันหนึ่งคือเพิ่นแม่นผู้นั้นละฝีปากเจนจัดคุณสมบัติทางลำบาดีกะเวยิงนี่คือสิงเสืออะไรคือสิงเสืออะไรกระดักกระใจดิ่งพันนะสิทธิอาจารย์เด้อแม่ละหนักสู่แหลนโลทุกกะแหน่งแต่ลำมาเด้อคุณแม่แต่ลำมาบอกว่าผลหรือแรงเดตลอดไล่กันดีดอกพอดีทุกงานบ่เคยเสียรับประกันเต็มร้อยสองคือตัวละนี้มันของข่อยหมอลำกะบีไม่ผู้ที่มาต่อสู่เฮาหัวสวัสดีสวัสดีเฮาหัวสวัสดี เอ้ยมายืนอยู่ไกลกันเถอะเนาะอีหลานอย่ามาพี่อย่ามาพี่บ่ต้องย่านอ้ายดอกอ้ายฮักแขวแล้วเมื่อนี้ จ้าจะฉีดยาให้แล้วเมื่อนี้เออไล่ไปคลินิกตะเวนเว้นผลฉีดยาไว้เนี่ยเดี๋ยวมันสิครบน้องเขาเจ้า <laughs> เอาวันนี้ลงให้บอกสักกันวันนี้หมอแคนครับผมยกที่แรกแขกที่มันเป็นหลักธรรมดาพี่น้องเพิ่นว่าครับผมหมอลำหน่อยหมอลำใหญ่ต้องมีการบ่อยอ่อย่อคู่เปรียบเทียบแล้วเพิ่นจังว่าใส่ใส่ต้องมีคู่จีกระปูต้องมีวาดปูสัตว์ต้องหาเหลี่ยมหาลายเป็นหลักธรรมดาพี่น้องเพิ่นว่าศิษย์ต้องระลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดบ่ระลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ศิษย์ผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้ดอกพี่น้องเปรียบเทียบแล้วเพิ่นจังว่าสุภาษิตเพิ่นจังว่าเห็นห้อยพอให้กลมดูเห็นห้อยคู่ให้กลมไหวยกแหลกแหกบันเมื่อนี้เข้าใจกันดีแล้วพี่น้องเฮาครับผมคณะเจ้าภาพเฮาขอใส่ในการได้เด้อครับผมรายชื่อเจ้าภาพนะครับใส่ในการรายชื่อเจ้าภาพครับผมขอได้เด้อ เข้าใจกันดีแล้วพี่น้องเฮาว่ามื้อนี้เป็นบุญอย่างงานหยังครับผมมื้อนี้คณะเจ้าภาพเฮาเพิ่นสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาครับผมถือว่าเป็นพลาบุญอันยิ่งใหญ่เพื่อครับผมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับมื้อนี้สำหรับผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าคิดฮอดกันพี่น้องคิดเห็นกันจังได้สร้างน้ำกระทำบุญไปหาทรงพลาอานิสงส์ไปให้ครับผมวางเว้นกับเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์องค์เจ้าไปแล้ววันนี้เด็กมาคำแรงมาเพิ่นกับบ่ให้งัดมิดงันมีจ้างหมอลำซิ่งหมอลำคูมาเสียบซองฉลองงานพี่น้องไฟไส้ได้แก่ไผ่ไฟไส้ได้แก่หนุ่มอาจสุพัฒน์ของสามจุมไฟยิ่งได้แก่น้องชมพู่ยุวเลศเสียงระฆังทองครับผมมาเสพบางงานในค่ำคืนนี้บัดนี้เอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างบัดนี้อาจารย์หมอแคนเออเพิ่นมามาพอกันใหม่ๆจังสี่ขั้นแมนสมัยตะกอนตะกี้น้องลาสมัยพญาเคนดาเหลาคุณแม่ชวีวันดำเนินอีพอสุนันท์ของสามจุมคุณแม่ลาตีศรีวิไลท่านหมอลำมาพอกันใหม่ๆจังสี่มันต้องมีเกี่ยวเพิ่นว่าเอ้าบัดนี้เกี่ยวสาวหมอลำผู้หญิงจักบาทเด้อกันนะบัดนี้ มาไอเสียผ้าไปดอกวัตยะเหยียบตีนกันเท่ามัน เอาน้อยๆบ่เอาหลายดอกเดี๋ยวจะพาไปเรื่อยๆใกล้กันตะเวนเลยมันเอาตัว เอานำมาหมอแค้นเฮา เจ้าใดมาเอากระดอกกระเดียแต่เนาะอีแม่ข่อยหน้าเวทีฮ้อนบ่แม่ มาฮ้อนคักฮ้อนแหน่แต่ผู้อยู่ทั้งหัน เอาละละกันปาดทั่วทั้งปาดทั่วทั้งหลับปูลูปลางโกลูปลางโกละงามกว่าดาลาลูปลางโกละงามกว่าดาลาในยานาในคุณละกะบางอำบันเจ้าเสียงคนเบาอาณาจักรประแทงสาแต่เดือน้องเมืองภาพดาลากับว่าสุดสาบสุดบ่ถึงเจ้าผู้เดียวให้เราพี่ชัยขอเกี่ยวได้บ่จะแพงไหลเห็นแต่งโตมอโซชีบลำคืออายบ่ไตดอกคอเกี่ยวขึ้นเดี๋ยวจะขี่ทีเกียรติละสลาแม่นวันดีเบิ่งกะคักกะปอกไก่พนังน้องลื่นหลายยากใบแล้วเห็นก็ยากใบ ยากใบแล้วเห็นก็ยากใบ ยากใบแล้วเห็นก็ยากใบทำไมตัวเจ้านายพี่จะใบเอวกลม อยากดมเลี้ยวเห็นอยากดมอยากดมเลี้ยวเห็นอยากดมแต่งหน้าทาปากเหมาะสมถ้าจะอยู่เหนือลมพี่จะดมแก้มนาง ไกลๆล่ะเข้ามาสักนิดเนื้อไกลๆล่ะเข้ามาสักนิด ชิดตัวละเข้ามาสักหน่อยคอจับค่อยๆได้ไหมเอวบางจับแก้มจูบคอจูบคางจับแก้มจูบคอจูบคางจะเอากี่ละสตังถ้าได้รวมสังสรรค์ รักกันกอดกันจูบกันรักกันกอดกันจูบกันนอกจะเอากี่พันละพี่นั้นจะตายคนละไงละทำไมเดินไปละมาใช่นักเลงมาบังคับผู้หญิงรักจริงพี่ต้องให้เงินจริงนะรักจริงพี่ต้องให้เงินจริงให้น้องอยู่นิ่งๆน้องอย่าติงพี่จะดึง อยากดึงเลี้ยวเห็นก็ยากดึง อยากดึงเลี้ยวเห็นก็ยากดึงกำลังสาวตึงๆแล้วพี่อยากดึงลองดูจากเคียงหูแม่นเดินน้องละสองน้องเต้าตึงละยาดันเนียนเลยละเห็นละป่าทอปานจากดันเลี้ยวเห็นก็ยากดัน ยากดันเลี้ยวเห็นก็ยากดันถ้าเป็นผัวเมียกันแล้วพี่จะดันจนตายขึ้นไหนจันเพ็ญเดือนไง ขึ้นไหนจันเพ็ญเดือนไงพี่จะกอดจะใบละพี่จะจูบจะใบละพี่ปันให้จนเล่นเห็นคนมาแม่นไล่แล้วทวิสัตแต่หาหัวเบิ้งบาดยิ้มแม่นบาดหัวบาดกระเด็กเงกฉิวผู้ชายหลิวแลนตามงามเดงามเดงามเท งามเดงามเดงามเทละน้องงามไม่แพ้กว่าดาราหนังไทย งามจริงยอดจริงชนะใจเอมงามจริงยอดจริงชนะใจถ้าจะเจอเมื่อไรจะไม่ไกลห่างคุณ หอมเดหอมเดหอมแป้ง หอมยี่หลีตลอดสิกินแป้งเพิ่นเนี่ย ใส่น้ำหอมยี่ห้อยังเอามาให้อายฉีดน้ำเนี่ยนะ หอมหอม คือจะได้หมอแค้น
โอ้ยเฝ้าล่ำต่อครับเดี๋ยวนะ พี่น้องเพิ่นอยากฟ้อนแล้ว
เป็นอย่าง เอาตัวข่อยกำลังออกลี่ลานนาฏศิลป์โยจะเสียเฝ้าไปใส่
โอ้ยสิมาคุ้มหอมกันเบิดขึ้นมันสิเลี้ยวไปที่ทั่วที่โอ้ยยาวเฉิน
กะโดนโดนเถื่อพ่อกันนะหมอค่ะให้โอกาสข่อยได้หัวหน้าเด้อหัวหน้าเด้อ
ก็หัวหน้าเนาะมันเป็นหัวพ่อผมได้ดูนะ
ไม่คือเป่าจังสีมาหมอนี่มันสิได้ไปน้ำกันอีกว่าละมืออื่นเหรอผักฮานี่มันเป็นยังไงบอก มาน้ำกันแต่ว่าสิได้กำน้ำกันแต่สิกำน้ำข่อยบ่ได้บักฮาหมอฉันค่อยหน่อยเลย
โอ้ยกลับมาหมอลำผู้หญิงก็ได้เด้อเนี่ย กระจังว่าสิเอาลูกไผ่บ้านนี้
โอ้สิมาเอาลูกไผ่ทางกันเมืองบัวเขาเนี่ย โอ้ย เอาขอเสียงแม่เฒ่าหมอแค้นยักบาทได้แล้ว โอ้ใครอยู่ดอกกูเพิ่นมีหมองอยู่นั่น <laughs> คือสิหลายคนแต่ตีเรียกเอาแต่ตัวเนาะหมอแค้นนะเอามา โดนโดนเที่ยวพอกันก็ให้ข่อยหยอกได้ถอเห็นว่ากระได ถ้าจ่าแจ็คมิวสิกเข้าบ่เอามามือนี่จ้างก็บ่ได้พ่อได้มือนี่ ถือว่าเป็นวาสนาของสุของของสามจุ่มเลยเด้อตอนนี้ เป็นปีหลังจากเดมือแปะ อยากดมเลี้ยวเห็นก็ยากดมแต่เป็นเมียกันละพี่จะดันจนตาย ขึ้นในจันเพ็ญเดือนไง ขึ้นในจันเพ็ญเดือนไงพี่จะกอดจะไปแล้วพี่จะจูบจะไปแล้วบิดปันให้จนเหม็นเห็นคนมาแม่นไล่แล้วทวีสัตหาขัวเบิ้งบาดยิ้มแม่นบาดหัวบาดกระดิกเงกฉุบชัยเหลียวแลนตามงามเดงามเดน้องแพ้ละน้องงามไม่แพ้กว่าดาราหนังไทยงานจริงยอดจริงชนะใจเองงามจริงยอดจริงชนะใจถ้าจะเจอเมื่อไรจะไม่ไกลห่างคุณ หอมเดหอมเดหอมแป้งหอมเดหอมเดหอมแป้งลิ้มที่ปากเจ้ากระแดงสวยงามอลามตาใจขาดโอ้ยใจจะขาดใจขาดโอ้ยใจจะขาดละมัดไหลฟ้าฟาดผ่าลงกลางหัวใจได้นอสิได้เป็นผัวใจได้นอสิได้เป็นผัวแล้วพี่กลัวแล้วกลัวคนหัวลุกถอดไตไทยเอ้ยนอไทยเอ้ยนอละกะไทยเป็นปีแล้วจากตีมือ เป็นปีจากตีมือ เป็นปีจากตีมือ เป็น มือมาหันไปอยู่มื่นตาเนี่ยมันเดารัดกระไดอยู่ เต็มปีจากเตมือแปะเอามือลองแงะโอ้ยลองแงะเมืองเดอนอไทยใบของตนตายสาสิบอกว่าสินอนน้ำหวมผาขาสีเบื้องแทนเบื้องแทนเอาขาสีเบื้องแทน ปีมาลีปีจอด จะได้มาห่อนมาเอาหักแท้เมื่อนี่ อีแม่ข่อยผู้ฟังล่ำหนาเวทีเป็นผ้ากันมวนจากหน่อยบ่ค่ะขั้นมวนขอเสียงปรบมือสดๆจากบาทเนี่ย โอ้ยผู้ล่ำกับว่าเป็นพ่อแห้งแล้วเด้แต่ว่าผู้ฟังทั้งหลังพ่ออยากสั่นศาสตร์หนีมันกับบ่ไหวได้บัด ครับผม มากสาวเทาเอ้ย อ่อนซ่อนเนาะสาวเทาหน้าเวทีเนาะเอาบันนี้หมอแค้นครับผมในช่วงนี้สีเจ้าเจ้าสีนำนำเงาหาบันมวนจากหน่อยบันนี้อาจารย์นักดนตรีครับผมใส่เบสใส่กีตาร์ใส่กลองจากหน่อยในรอบมื้อนี้มื้อนี้นะครับศิลปินเฮาหลายนะครับมื้อนี้ครับผมเอากันหลายๆแบบหลายๆสไตล์มาฝากมาตอนพี่น้องเฮากันแล้วกันบันนี้เอาสีเจ้าเจ้าสีนำนำเงาบันนี้อาจารย์เฮา คณะเจ้าภาพเฮานะครับขอใส่ในการไล่ซื้อเจ้าภาพเด้อครับผมไล่ซื้อไล่นำคณะเจ้าภาพนะครับ ลุกขึ้นยกย้อนฟังผมฟอนน้ำกันนะครับ ก็พี่น้องพูดว่าสิบปีลำเศร้าปีลำครับผมจังเห็นกวงมายามมังเข่าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าดอกเถือเดียว เพื่อได้ถือว่าท่าทีมงานครับผมลูกเต่าลูกหลานนะครับจากแจ็คมิวสิกพร้อมด้วยหนุ่มอาสุบัติของสามจูมครับผมน้องยุวเลศเสียงระฆังทองมือนี่มาฝากเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเขาเด้อนะครับ ขันลำดีก็ให้ว่าลูกกูครับผมลำบดีก็ให้ว่าหลานกูครับผมมือนี้ถือว่านะครับมาซอยสืบสานศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานบ้านเฮากันแล้วกันนะครับ เอานำไปอาจารย์เมื่อกองครับผมดันขึ้นไปจากร้อยสี่สิบห้าคุณอาจารย์ เฮ้เฮ้ มื่อนี้ครับผมทางทีมงานหมอลองหมอดำนะครับอาจสิเฮ็ดบ่ได้ถือใจพี่น้องบ้านเฮาเบอร์สุบุสุคนนะครับลังคนกสิมักครับผมย้อนเป็นผลงานเพลงลังคนกสิมักลำจากนั้นแล้วนะครับมื่อนี้ค่อยๆฟังไปน้ำกันพิจารณาเอาเด้อหน้าเวทีเด้อ นับออกมาอีหลาจะไปใกล้อันนางล้านเพิ่นไหล วันที่เขาสนิม เฮ้เฮ้ เอาฮันนี่เอาฮันนี่แม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยแม่กันลำนี่ไปที่ดีที่สวนที่สวนละก็ที่สวนรับรองตัวได้ละแม่นบอดได้บอได้ละตามแผ่แผ่คนบ้านจังหนึ่งมักลำขาได้ละแม่นละลำคนก่อนหยาบสกปรกทั้งตลกได้ละแม่นเฮฮาเฮฮาน่ะตื่นมาย่อย่องบ้านจังหนึ่งลำทำน้องแม่นขาคนละคนฟังกระบอจอบสกปรกลกให้น้ำเสาข้าวขวัญว่าบ่มวนได้ละแม่นดื้อดื้อดื้อบ่สมสาว่าหูแนวหมอลำละกระบอมีคู่มีคู่หลอกเอาแต่เงินจ้างมีแต่ทั้งได้ละแม่นบาดเล่นว่าเล่นไฟเป็นพอบันบาดเด็กสู่หาได้ละแม่นบาดจังว่าจังลำจังเลยเบิ่งไหลลำดอกแม่ลำมือนี่จักสิดีหรือไรแล้วแต่ผู้ฟังเป็นฟังเป็นเพิ่นนั่นเด้อเพิ่นว่าดีเด้อกะดีนำว่าบ่ดีกะละแม่นละเป็นชั่วดีแต่ตัวได้ละแม่นเองนั่นเองนั่นดีไปบ่ได้ดอกดีแต่โตคันผู้ฟังบ่หยองบ่หยองสิดีได้ซ้ำใดคันลำไว้ผู้หนึ่งยองหนึ่งยองละผู้หนึ่งว่ามันลัวคันลำสีเด้อแม่นยอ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 นผู้เด่นนอหานวลเอ้ย เชิญเชิญ เทื่อแรกพอกันมันก็จะเป็นแค่แค่จังน้อยเด้เนาะเมื่อแล้วเด้เนาะ ไอ้บักกัดตรงนี้ลายยับเขามาลวด เอาละฮะนี่เอ็มฮะนี่ละกันแม่ไอ้แม่แม่ไอ้แม่คัดลำสีเด้อมันโยนโยนนะโยนโยนคนฟังกับมันลาเสียเวลาได้ละแม่นไปหน้าอามไปหน้าละหาฟังบนไว้คันลำไม่มักสาละลำสามักไปลำเสียงใหญ่ละพันมักเสียงน้อยคันลำไข่ละมาถึกตีเตือนสุปัดเอ้ยลำแห้งแห้งแน่เป็นอย่างยาเมืองไตสาตีคันลำแห้งละมาถึกตีสับนะตีสับมาเหมือนไตห้องหัวจนข้อกงนักแม่นโค้งนงโค้งนงเป็นหนานั้นสะอังกูจ้างสูนี่แม่นว่าลำบ่ได้จะมาห้องโหโสไตคันฟอนหลายนี่ผัดว่าผัดว่าซักจะไตกระดักดอคันโลโลบอท่านปอนท่านปอนแพงนี่ถือตังสุปัดเอ้ยสุปัดเอ้ยมือของมึงน่ะแพงไปเห็ดหนังมือของมึงนั่นแพงไปเห็ดหนังแพงไว้จกของสาวหมอลำแม่นบ่ลำเด้อละแม่นสั่นบ่สั่นบ่ละแพงไปเห็ดหนังเชิบเชิบ สาวหมอลำผู้ใหญ่กับแม่สแมนผู้งามผู้งาม ถึงลำถึงเขินกันเลยถึงหันก็ได้ เอานำไปอาจารย์เฮานำไป ลุกขึ้นยกกระย้อนฟ้อนน้ำกันในผู้สาวซ้ำหน่อยหน้าเวที มักแบบไหนอยากฟังแบบไหนครับผมแนะนำมาขึ้นมากันแล้วกันครับ เอาละฮะนี่เอ็มฮะนี่ละกันแม่ไอ้แม่แม่เอ้ยแม่ขันเบาซ้ำนั่นละสาก่อนน้อยใหญ่เบาซ้ำนั่นละสาก่อนน้อยใหญ่ละผู้ใหญ่คนหลังแล้วผมว่าละมันเยินสิเดินไปนาละหาก่อนละสอนต่อเดินไปนาละหาก่อนละสอนต่อเอาเด่นนอฮานี่ฮานี่ละเป็นละวันละวันเดินโอ้เยนั่นเดิมนั่นแล้วแม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยแม่บอกแค่นี้บอกแค่นี้สาวแค่เดินสาวแค่เดินแค่เดินละยาพาเราเยินเราเยินเราผสมเขาเอิญเขาเอิญละบ่ลำมาด่วนให้มันม่วนเด้อละมันขึ้นมาขึ้นหน้าละเฝ้าฟังทั้งเดินหมอแค่นี้มาแต่เมืองบนหมอแค่นี้เรามาเมืองบนเป้าถูกหมดอันทุกคนนะทุกคนชายหญิงมาเลี้ยงเล่งแค่เล่งเล่งแค่เล่งเล่งแค่เล่ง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 โชว์เอวให้แม่เท่า บ้านเมืองบัวเฮาเมืองสะกอน เป็นแต่ได้มาเป็นลูกเขยเมืองบัวเฮาบ่ได้แอวเนี่ยเอาหอนหมอหอน เล่งแค่เล่งเล่งแค่เล่งเล่งแค่เล่ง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  เออผู้บ่าวจากมมส อเดอนางเดืออเดอนางเดืออเดอนางเดือเดอเดอนางเดือ เดาไส้เดาขัวเดาตะพื้นตะพื้นเดาสะเดาไส้ เฮ้ย เดาไปขางโอ่งจักบาทมันเดาไปขางโอ่ง เดาไปใส่มือเดาไปใส่มือ เฮ้ เดาไปรถ พุ่นเดาขึ้นฟ้าน้ำผุด ย้อนเกินไปแล้วรถใส่หัวไผกระสางหัวมัน เฮ้เฮ้ เล็กแค่เล็งเล็งแค่เล็งเล็งแค่เล็งสาวเขาไว้ไปไปแค่ไปลายจับมาทักพีเดินพนมมาสอนอูดูอมนาดูอมเป่าแค่แล้วเป่าแค่แล้วมาบานหัวใส่กำนะใส่กำมาลงทองสักโอบานวัดโอบานวัดโอเมนเสียงกันละเสียงกันสัตว์ไตเสียงไม่ห่างกลมลูกให้ถึงอยากเล่นเด้อแม่นเมาน้ำนอนสักคำนอนสะลูกลานอนสลาลับตาขับไปมืออื่นเจ้าแม่ไปให้ไปให้แล้วปิงไข่มาหาแม่ไปหน้าปิงป่ามาบอนนอนแล้วเดี๋ยวเศร้าข่อยบางอูบางอูไปนั่งอยู่นั่งโยเบาเมาแดดไงหมอแค่นข่อยหมอแค่นข่อยแค่นข่อยบ่แค่นดีทางด่วนหมอแค่นข่อยบ่แค่นดีทางด่วนเด็กเด็กมาจากส่วนเด็กเด็กมาจากส่วนจากส่วนมาคอนเขาใส่กันสีหน้านวลสดไอไว้ก่อนเท่านั้นนะ ที่จริงแล้วมันก็สิบ่มีดอกไซเบสไซกีตาร์เออแต่ว่าย่านพี่น้องเขาเงียบเหงาโพดเขาก็เลยเอาไซเบสไซกีตาร์